เพื่อให้ <coughs> เวลาพวกเรา ได้มีโอกาสสนทนาธรรมกับ ปริญญาธรรมใหม่ ทั้งพระ ทั้งสามเณร ทั้งอุบาสิกาด้วย ก็ ขออนุโมทนา กับ ผู้ที่ได้สอบได้ในครั้งนี้ และดีใจอย่างมากเพราะว่า หลวงพ่อเอง ไม่ได้มีโอกาสดีอย่างพวกท่าน ความรู้พระไตรปิฎกที่ได้มา ก็ต้องอาศัยที่เขาแปลเอาไว้ ในอดีต แต่ละฉบับแต่ละเรื่องแต่ละราวท่านผู้แปลก็ มักจะใส่ ความเห็นส่วนตัวไว้ในนั้นด้วย กว่าจะ เก็บข้อมูล ในแต่ละเรื่องราวได้ก็ต้อง หยิบตำรามาพลิกดู หลายๆเล่ม จึงได้ เนื้อหาสมบูรณ์แล้วก็นำมาฝึกตัวเอง แล้วนำมาเทศมาสอนให้กับพวกเรา ที่ไม่ได้เรียน พวกท่านเรียนกันเพราะฉะนั้น นำความรู้ที่ได้มา ใช้ให้เต็มที่นะ จะได้เป็นธรรมทานติดตัวท่านไปด้วย จะได้ เป็นอายุพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงไปด้วย แล้วก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้ สนับสนุนมา ลูกพระลูกเณรเหล่านี้ ที่ในวัดนี้ส่วนมากเข้ามา อย่างวันนี้เนี่ย เห็นหน้าแล้วอ้าว นี่มาจากเณรทั้งเกือบทั้งหมดนั่นแหละ
สาธุ
ก็ ลูกเณรทั้งหมดนี่ก็ ถ้าพูดกันชัดๆก็คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย คุณน้าคุณอาพี่ๆทั้งหลาย ที่นั่งอยู่ที่นี่ก็ ถ้าว่าไป เลี้ยงท่านมาทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นวันนี้ หลวงพ่อขอ ขอบคุณขอบใจแทนลูกพระลูกเณร ที่พวกเรา ได้สร้างท่านมา แล้วก็ขอให้ได้บุญเยอะๆกันทั่วหน้าแล้วนะ
สาธุ
เกิดกี่ภพกี่ชาติก็ ทั้งทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ แล้วก็ธรรมสมบัติต่างๆวิชาธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จงเจริญในจิตใจของผู้มีอุปการะทุกท่านทุกคนเป็นอัศจรรย์นับแต่วันนี้ไปเป็นต้นไปจนกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
สาธุ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนัมสสา มิ
ธัมมังนะมัสสามิ
ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมา มิ
สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบหลวงพ่อและคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
อายุวันโนสุขังพลังทุกรูปทุกคนเนอ
สาธุ